สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะจะบอกว่าเปิดเปิดคลิปมานี่ก็ มีคนคนหนึ่งนะคะ ส่งคลิปลับมาให้เรานะคะ แล้วก็กำชับบอกว่า ห้ามตรวจคลิป ก็คือ ห้ามเปิดดูคลิป เวลาจะเปิดให้กุ้งอะค่ะ อัด อัปโหลดวิดีโอ แล้วก็พร้อมที่จะลงช่องได้เลย อย่างตอนนี้กุ้งก็ยังไม่ได้เปิดนะ กุ้งก็รอ แล้วเขาบอกว่าให้กุ้งนะคะ รอดูรอฟังกับพร้อมกันกับทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดคลิปพร้อมๆกันนะคะ จะบอกว่าคลิปนี้มาจากใคร คลิปนี้มาจากพี่ไก่นะคะ เมื่อวานแกบอกว่าเมื่อวานพอดีกุ้งรับพี่ไก่ไปทำงานบ้านแล้วก็เคลียร์สต็อกของนะคะที่บ้าน แล้วเพราะว่าพี่ไก่อะทำที่โรงงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยไปที่บ้าน แล้วตัวกุ้งเองเนี่ยก็รีบเข้าออฟฟิศเพราะว่า งานยุ่งจริงๆช่วงนี้ แล้วอยู่ๆตอนบ่ายพี่ไก่ส่งบอกว่า มีอะไรจะให้ แต่ว่าจะต้องห้ามเปิดดูก่อนนะคะ ให้เปิดดูกับพร้อมกับทุกๆคน วันนี้นะคะ กุ้งก็จะมาเปิดฟังพร้อมกับทุกๆคนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นคลิปอะไรนะคะ คลิปนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยค่ะ เปิดไงเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ป้าไก่เองนะ เออ ถ้าเปิดช่องกุ้งมาแล้วเจอวิดีโอนี้อย่าตกใจนะคะ เป็นช่องของกุ้งเต้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่า คลิปนี้ป้าไก่จะขอ ขอทำคลิปนี้ เผาหลังบ้านกุ้งสักหน่อย <laughs> คิดมานานแล้ว เออ คืออย่างนี้ ช่วงเนี้ย กุ้งอะ ด้วยความที่คุณพอเขาต้องไปเปิดบริษัทใหม่ที่โมร็อกโกใช่ไหมคะ ปกติอะป้าไก่อะก็จะมาทำความสะอาดบ้านกุ้งอะทุกวันเอ่อทุกๆสองอาทิตย์หรือแล้วแต่เขาเรียกเนี่ยจะเป็นแค่เสาร์กับอาทิตย์เพราะว่ากุ้งหยุดแล้วก็กุ้งอยู่บ้าน แต่ช่วงเนี้ยคุณพอไม่อยู่ กุ้งเนี่ยเขาก็จะยุ่งมากเป็นสองเท่าเลยที่ที่ทำงานนะคะหมายถึงที่บริษัท จากที่กุ้งยุ่งอยู่แล้วเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้วันพุธนะคะ เอ่อป้าไก่อ่ะก็คือจะสแตนบาย ช่วยกุ้งดูแลหลังบ้านหมายถึงที่บ้าน มีบ้างที่เอ่อป้าไก่อ่ะไปช่วยเขาที่ที่ทำงานถ้ามันยุ่งจริงๆกุ้งก็จะขับรถห้านาทีสิบนาทีมารับไปช่วยอะไรเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆซึ่งเอ่อเราทำกันอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วคุณพอกับกุ้งเนี่ยเขาจะให้งานป้าไก่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเอ่อ ถือเป็นการ support อะค่ะ เป็นการ support ที่ดีมาก เขาจะไม่ใช่แค่ว่าแบบ มีหลายคนอาจจะคิดว่าแบบ เออ ป้าไก่เนี่ย เออ สนิทกับกุ้ง เพราะฉะนั้นง่ายทุกอย่าง ป้าไก่อยากได้อะไร ป้าไก่อยากกินอะไร คือเอาง่ายๆว่า เขาก็คงให้เงินง่ายๆอะค่ะ แต่ไม่ใช่นะคะ สองคนเนี้ย คือด้วยความที่เราด้วยแหละ เราบอกว่าถ้าอยากจะ support เราช่วยเหลือเราเนี่ย หางานให้เราทำ เพราะว่าป้าไก่เป็นคน เอ่อ อยู่เฉยๆไม่เป็นเหมือนกัน แล้วกลายเป็นว่าการมาทำงานบ้านที่บ้านกุ้งเนี่ย ก็จะกลายเป็นเหมือน cash work เขาเรียก เขาเรียก cash work อะค่ะ เป็น part time job ของป้าไก่ ซึ่งวันเนี้ย ด้วยความที่นางยุ่งมากอะค่ะ ไหนจะต้องดูลูก ไหนจะต้อง อ่า ที่บ้าน ไหนจะต้องไปทำงานที่ออฟฟิศอีก ซึ่งปลีกตัวไม่ได้เลยที่ออฟฟิศ เพราะว่าอย่างที่บอกผู้บริหารนะเนาะ นิดๆหน่อยๆ อย่าง อ่ะ อนุมัติจ่ายอะไรปัจจุบันทันด่วน หรืออนุมัติอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้อยู่ที่กุ้งหมด ก็เลย นางก็เลยไปรับป้าไก่แต่เช้า หลังจากส่งน้องแมดดี้เสร็จเนาะ ไปรับป้าไก่มาแล้วก็ให้มาช่วยดูที่บ้านหน่อย ก็ป้าไก่ก็ต้องมา เพราะว่านางไม่มีเวลาเลยจริงๆ ช่วงอาทิตย์เนี้ย เมื่อก่อนคุณพออยู่นะคะ คุณพอก็จะทำหน้าที่ดูแลแมดดี้ ดูแลในส่วนของส่วนอื่นไป ส่วนกุ้งก็จะดูที่บ้าน บ้านนี้นะคะ ถ้าทุกคนรู้ คือเขาเป็นผู้บริหารเนาะ อาจจะคิดว่าอยู่สุขสบาย มีบ้านใหญ่โต แล้วก็มีคนดูแล แทบไม่ต้องทำอะไรเลยกระดิกนิ้ว เปล่านะคะ อันนี้ <laughs> เสียงจากหลังบ้านจากป้าไก่ คือเราก็รู้จักคนมาเยอะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้บริหารระดับเนี้ย เป็นถึงเจ้าของ เป็นถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่จำเป็นต้องมานั่งทำอาหาร ไม่ต้องมานั่งทำงานบ้านหรืออะไร แต่กุ้งนะคะ กุ้งเขาทำงานบ้านที่บ้านเนี้ยด้วยตัวเขาเอง ซึ่งถ้ามีบางครั้งบ้างที่แบบ deep clean มีแม่บ้านมาทำอาทิตย์เดือนละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเป็นปกติอยู่แล้ว เอ่อ แต่เขาอะขอทำเอง ทำกับข้าวให้ลูกและสามีทุกวันทุกมื้อตอนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ซักผ้า เอ่อ เขาเรียกอะไร ซักผ้ารีดผ้าให้สามี ซึ่งต้องเนี้ยบนะคะ คุณพอเป็นคนที่ใส่เสื้อเชิ้ต เสื้อทำงานนะคะ เนี้ยบ คือกุ้งทำเองหมด อันนี้ อันนี้ทึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเรา เรา เรามาดูเนาะ เราก็แบบ เรามาครั้งแรกเราก็ดูแบบ เฮ้ย อะไรอะ ทำเองหมดเลยเหรอ ซึ่งมันยุ่งนะคะ ที่นี่มัน มันไม่เหมือนที่ไทยที่ว่าเราทำอะไรง่ายๆ สะดวกสบายเราจะทำได้ตอนไหน แต่ที่เนี้ยขั้นตอนของการดูแลบ้านนะคะ มันเยอะมาก คือหน้าร้อนดูแลยังไง หน้าหนาวดูแลยังไง ต้องเตรียมอะไรก่อนเข้าหน้าหนาวก่อนหิมะมาอะไรเงี้ย ซึ่งมันเยอะ แล้วกุ้งอ่ะ เขาทำเองหมดเลยนะ อันนี้ทึ่งมาก ก็เลยกลายเป็นว่า ณ ตอนเนี้ย เคุณพ่อกับกุ้งเนี่ยเขาก็เลยตกลงกันว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ไก่อะมาช่วยงานกุ้งและเพราะว่ากุ้งอะงานเยอะแล้วยิ่งบริษัทใหม่เปิดที่โมร็อกโกใช่ไหมคะ หน้าที่ของผู้บริหารอย่างคุณพ่อ แกก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกันซึ่ง แกก็ยุ่งขึ้นอีกกุ้งเหมือนกันเพราะว่ากุ้งอ่ะเขาก็ต้องดูแล marketing อะไรของทางนู้นด้วยอะไรเงี้ยในส่วนของที่ทำงานอ่ะโอเคยุ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องที่บ้านนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเขา support เราแล้วเราก็ support เขาอย่างเงี้ยค่ะก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากซึ่ง ป้าไก่จะชอบทำทุกอย่างที่เนี่ยทำงานทำอะไรไม่ว่าจะเป็นงานอะไรทำแล้วได้เงินทำหมด นะคะ ซึ่งวันนี้ <laughs> เป็นทีของป้าไก่เพราะว่ากุ้งเอาป้าไก่มาส่งไว้ที่บ้านของนางแล้วนางก็ ออกไปออฟฟิศ อิอิอิเสร็จเรา คือด้วยความที่มาทำงานบ้านบ่อยอะค่ะมันมีคำถามอยู่ในใจหลายอย่างเหมือนกันเหมือนคนอื่นๆซึ่งป้าไก่คิดว่าคนอื่นๆน่ะอาจจะมีคิดอยู่แล้วว่ากุ้งอะใช้ชีวิตต้องแบบนั้นแบบนี้ถูกไหมคะ ซึ่งพี่เหมือนเอ่อป้าไก่เหมือนกันคิดว่าเออนางคงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งวันนี้จะมาเผา หลังบ้านนิดนึงตอนนี้นะคะทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วแล้วก็อยู่ในห้องน้ำ ของนาง เออ มีคำถามคาใจ คือตั้งแต่รู้จักกุ้งตั้งแต่เข้ามาดูแลเนี่ย เออ ถามนางเหมือนกันว่ากุ้ง ตัวเองอะใช้ครีมอะไรบำรุงผิวหรอตัวเองใช้ครีมอะไรบำรุงผิวหน้า ผมหรืออะไรอย่างเงี้ย นางบอกว่าไม่มีอะไรเลยพี่หนูก็ใช้ปกติทั่วไป เออ ถ้าถ้าถ้าเราไม่มาเห็นด้วยตานะคะ <laughs> เราจะคิดว่านางอะระดับนางอะเนาะ เคาน์เตอร์แบรนด์ แต่ <laughs> ผิดคาด อันเนี้ย เออจะขำดีหรือเอ็นดูอะเห็นแล้วแบบเอ็นดูคนอะไร เขาสวยตั้งแต่ตื่นอะไรพวกเนี้ยแบบเหมือนเหมือนเหมือนมีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube เขาอะเนาะว่าแบบเออเขาสวยตั้งแต่ตื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย หลายคนน่าจะอยากรู้ว่ากุ้งเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลผิวทั้งผิวหน้าผิวตัวแล้วก็ผม วันนี้ป้าไก่จะมาเฉลย <laughs> เสร็จเรา อย่างนี้อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ คือบรรดา เครื่องสำอาง ที่ภรรยาผู้บริหารเขาพึงมี <laughs> หมายถึงกุ้ง นี่ ป้าไก่จะมาให้ดูเป็นทีละอันนะคะ เอ่อ เริ่มต้นนะคะ เอ่อ ครีมทาหน้าเขานะคะ อันนี้ คือมันเป็นวิตามินซีเซรั่มที่นางสั่งซื้อทั่วไป ซึ่งป้าไก่ก็ใช้ไม่แพง นะคะ อันเนี้ย นางทาตอนเช้า แล้วหลังจากนั้น คุณผู้ชม อาจจะกลับหัวนิดนึงเนาะ เพราะว่ากล้องมันเป็นกล้องหน้า ครีม whitening ค่ะ จากเอ่อพร นางเอามาจากเมืองไทย นี่คือสิ่งที่นางใช้นะคะ เอ่อ รู้สึกว่าอันนี้ใช้ใช้แล้วออร่าทันที นี่นะคะ อันที่สอง ส่วนอันที่สาม เนี่ยค่ะ อาจจะดูเป็นแบรนด์หน่อย แต่ว่านี่คือแบรนด์ L'Oreal นะคะ ทุกคนน่าจะทราบว่า L'Oreal มันก็มีอยู่ทั่วโลกแหละ ซึ่งถ้าเทียบกับที่นี่นะคะ เป็นแบรนด์ที่ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปห้างเฮิ่งอะไรที่ไม่ได้เคาน์เตอร์แบรนด์ นะคะ <laughs> โอ้ยหา สนุก ก็อันนี้เหมือนกันก็โอเล <laughs> หมดจาก L'Oreal ก็โอเล ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็ Olay Total Effect ทั่วๆไปเลย ว้าฮ่าฮ่า มาดูนี่ น่าจะเป็นเคล็ดลับ ผมสวยของนางนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะคุณผู้ชม อันนี้นางน่าจะสั่งซื้อออนไลน์เพราะว่ามันไม่ใช่น้ำมันมะกอกไทยมันเป็นจากโมร็อกคานหรืออะไรสักอย่างเป็น virgin อะไรสักอย่าง แต่มันคือน้ำมันมะกอกนะคะ งงกับมัน แน่ นางก็ยังใช้ครีมพรอยู่นะคะ สงสัยเป็นแฟนคลับเซเว่นตอนอยู่ไทย ว้า เออ อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องนิดนึง เดี๋ยวจะเปลี่ยน อืม ทำไม่เป็น นะคะ ต่อไป อันนี้เป็นพวก body spray อะไรทั่วไปนะคะ เหมือนกับอันนี้ก็ เหมือนร้าน Body Shop อะค่ะที่ไทย แต่มันเป็นแบรนด์ของที่นี่ก็ทั่วๆไปไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์แน่นอน
อันนี้สองปีแล้วค่ะ
แล้วก็
สองปีน่าจะฉีดประมาณสองสามครั้ง
อืม ครีมพรนี่มีอยู่แล้ว แล้วก็ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่คือบรรดาเครื่องสำอางที่นางใช้นะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ มีดโกนคุณผู้ชม มีดโกนจากประเทศไทย ที่นี่มีเยอะแยะมันไม่ใช้ มันนำเข้ามาใช้ ความยาก โอ้ยฮา แล้วก็พวกเครื่องสำอางทั่วๆไปเนี่ย นางใช้แค่นี้จริงๆ เพราะเวลาพี่ไก่มาทำงานนะคะ พี่ไก่ พี่ไก่มาทำสะอาด พี่ไก่จะต้องเช็คว่าอันไหนต้องเติมต้องอะไร เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไม่เคยใช้เลย มี มีมาติดไว้แค่เท่านั้น ไอ้ที่อายไลเนอร์ มัสคาร่า อะไรพวกเนี้ยค่ะ นางไม่เคย ถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆจะรู้เลยว่า กุ้งสีลิปสติกกุ้งนี่ใช้บ้างเป็นบางครั้งปีหนึ่งน่าจะเห็นนางปากแดงอยู่ประมาณครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนลิปสติกพวกเนี้ย ตั้งแต่รู้จักนางมาประมาณสองปีอะ หกอันเนี้ยค่ะ ก็ยังไม่เคยได้เติมเลย แล้วก็เป็นยี่ห้อทั่วไป CoverGirl L'Oreal แค่นั้น ซึ่ง L'Oreal มันก็เป็นแบรนด์ทั่วไปอยู่แล้วเนาะ ไม่ใช่เคาน์เตอร์ แล้วก็อีกอันนึง CoverGirl เนี่ย มันเป็นแบรนด์ของที่เนี่ยค่ะ อืม น่าจะประมาณถ้าเทียบกับบ้านเราก็น่าจะประมาณพวกมิสทีนอะไรเงี้ย ดูนาง โอ้ยหา แล้วก็ นี่เลยค่ะ ถามว่านางใช้รองพื้นใช้อะไรไหม ไม่มีนะคะ แล้วก็แป้งตลับแป้งพับไม่มี ตอนเช้าหลังจากที่นางทาเซรั่มลงไปปุ๊บ นี่ค่ะ อันนี้ก็นำเข้าจากประเทศไทย แป้งเด็ก จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แป้งฝุ่น นี่คือเคล็ดลับหน้าใสของกุ้ง จริงค่ะคุณผู้ชม เห็นมาแล้ว นอกนั้นก็จะมีแป้งฝุ่นเหมือนกัน บี บี คิมพร อันนี้ก็รู้สึกนำเข้าให้เขาส่งมาให้จากไทยเหมือนกัน เพราะว่ามันมีภาษาไทยอยู่ เนี่ยค่ะ หาให้คุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะ สิ่งที่สำคัญ อันนี้คือสต็อกที่จะเอาไว้เติมของให้นาง คุณผู้ชมดูนี่ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม แป้งเด็กแคร์ค่ะ ส่วนหน้าร้อนนะคะ แป้งเย็นเภสัชกลิ่นมาดามหอมชื่นใจค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แป้งแคร์สีฟ้านางมีทุกสีแต่ก็คือต้องเป็นแป้งแคร์เท่านั้น และอีกสิ่งหนึ่งที่ป้าไก่จะ present ครีมของผลิตภัณฑ์พวกความงาม พวกของใช้ในบ้าน พวกสบู่ ยาสีฟัน แชมพูอะไรพวกเนี้ย ที่เนี่ย มีแบรนด์ดีๆตั้งเยอะ แต่ขอโทษนะคะ สบู่ที่นางใช้อยู่ทุกวันทุกฤดู และก็ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยขาดต้องนำเข้ามาตลอด นั่นก็คือ สบู่ขิงค่ะคุณผู้ชม อันนี้สบู่ขิงตราเจดี จากเมืองไทยค่ะ อันนี้นางใช้ตลอดเพราะพี่ไก่เป็นคนเติมสต็อกให้ ไม่น่าเชื่อ แล้วอีกอันหนึ่ง ยาสีฟัน ยาสีฟันก็ต้องดอกบัวคู่นะคะคุณผู้ชม อันนี้คือเป็นที่ไอ้บีบช่วยบีบหลอดที่นี่เขามีมีใช้เนาะ ซึ่งสะดวกมาก ก็คือเราไม่ต้องสูญเสียอะไรเลยนางใช้จนหยดสุดท้าย ไม่เคยใช้ของเปลืองเลยค่ะ บอกเลย และอีกอันนึง ที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่นางชอบ ยาสีฟันนกไทยค่ะ เออ มันอาจจะกลับหัวหน่อย กลับด้านหน่อยนึงเนาะ พอดีป้าไก่อ่ะ เป็นคนไม่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์หรือทำวิดีโอหรือเล่นอะไรพวกนี้มากมาย เท่าไหร่ แต่เนี่ยทำด้วยใจล้วนๆนะคะ เพราะอยากจะเผากุ้ง อันนี้ยาสีฟันนกไทย เอ่อ จะบอกว่า อย่างกุ้งนะคะ เคาน์เตอร์แบรนด์ที่นี่ ไม่ได้กินนางหรอกค่ะ นางบอกว่าใช้แล้วคัน จริง ไม่เคยเห็นตั้งแต่รู้จักกันมา ไม่เคยเห็นนางใช้อะไรที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ เลย ทั้งๆที่นางมีปัญญาซื้อนะคะ แต่ไม่ใช้ คือเด็กคนนี้ น่ารักอ่ะ มีความน่าเอ็นดู เนี่ยความตลกของเขา เขาฉากหน้าค่ะ เขาไป เขาไปยืนข้างผู้บริหาร เขาก็กลายเป็นเมียผู้บริหารที่จะต้องทำงานเคียงคู่กันไปอยู่ตลอดเวลา แต่ หลังบ้านมีความน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ กุ้งอ่ะ เขาจะมีความน่ารักโดยที่ว่าเขาเป็นคนสมถะนะคุณผู้ชม อันนี้พูดได้เลยกินอะไรกินง่าย ป้าไก่นะทำอะไรไว้ให้นะ เขาไม่เคยทิ้ง กินไม่หมดเขาก็จะเก็บไว้แล้วก็อุ่น แล้วก็กินจนหมด ซึ่งเป็นเรานะบางทีเหลือแค่หยุมเดียวอะอย่างอย่างอะเอาง่ายๆผัดพริกหรืออะไรเงี้ยที่เขาชอบอะค่ะ นางไม่ทิ้งนะ นางเก็บไว้แล้วก็อุ่นกินจนอันสุดท้าย ซึ่งถ้ากินถ้าเป็นอะไรที่แบบนางชอบกินน่ะ นางจะกินอยู่อย่างนั้นน่ะ ซ้ำอยู่เป็นเดือน ก็คือให้กินทุกอาทิตย์อะ ทำ ทำให้กินทุกวันนางก็กิน ซึ่งมันเป็นความสุขของคนทำ นะคะ แล้วก็แอบไปเห็นอยู่อันนึง อันนี้เพิ่งเห็น มันน่าจะแอบไว้ ผ้าเช็ดตัวอันนี้นะคะ เป็นผ้าเช็ดตัวตามตลาดนัดที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหม ถูกมากเลยนะ ผืนละยี่สิบสามสิบประมาณเนี้ย ทั้งๆที่นางนะ มีของใช้อะไรที่แบบมาตรฐานพวกเนี้ย อยู่ในนี้หมดเนี่ย ผ้าขนหนูชั้นดีเกรด A คือ เนี่ยของ แบรนด์เนมก็มีบ้างในนี้ แต่ทุกอย่างนางเก็บไว้ในนี้ค่ะ คุณผู้ชม ไม่ใช้ ของที่ใช้อยู่ข้างนอกนะคะ ดูมัน แล้วเวลา แล้วเวลาเรามาเจอเราถามมัน มันก็ยิ้มแย่ๆ แล้วมันก็มาเล่า แล้วมันก็จะ ก็หนูไม่ชิน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เขาเป็นคนสมถะ แล้วก็มีความน่ารักในตัวนะ คนเนี้ย คุณพอเหมือนกัน เวลาเราทำอาหารทำอะไรให้กินอ่ะ เขาจะแบบทำให้เรารู้สึกว่า เรา เรารู้สึกดีใจอ่ะ ที่ทำแล้วแบบคนกินนะคะ คนกินเขา เขาไม่ทิ้งของเลยสักนิดอ่ะ เขากินจนหมด โทษนะคุณผู้ชม เนี่ย คือความน่ารักแล้วทั้งคู่นะคะ เป็นความเหมือนที่แตกต่างโดยนิสัย ทั้งนิสัยส่วนตัวแล้วก็นิสัยที่แบบ มันเห็นแล้วน่ารักอ่ะ เราเอ็นดูเรามาดูเราขำมันก็จริงนะ แต่ทุกอย่างเนี่ย อย่างในครัวอย่างในอะไรเนี่ย คือกุ้งเขาจะเป็นคนดูแลเองถูกไหม แล้วก็คือโดยส่วนใหญ่วัตถุดิบหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นของไทยๆอะค่ะ ของเอเชียอะไรเงี้ยที่นางกินอยู่ แล้วก็คุณพอนะ เออเขาก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ อย่างสมมุติว่าเมียทำอะไรให้กินอะ ขอให้เมียทำอะ อร่อยหมด กินได้หมด ไข่เจียวก็เมียทำก็อร่อย กับข้าวนะ ทำกับข้าวจานเดียว ข้าวผัดกับ เอ่อ ผัดกะเพรา ผัดซีอิ๊ว อะไรอย่างเงี้ย กุ้งทำอะไรให้เขาก็กิน ทั้งๆที่จริงๆอ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องทำเลยนะ เขาขับรถออกไปกินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆ แต่เขาบอกว่า เอ่อ ตั้งแต่เขาอยู่กับกุ้งมานะ อันนี้แกเล่าให้ฟังเองนะ นั่งหลังบ้านอะไรเงี้ย แกบอกว่ามันเหมือนชีวิตที่ใช่อ่ะ แกอยากมีความรู้สึกว่าบ้านน่ะเป็นบ้าน คำว่าเป็นบ้านคือแบบมีความรู้สึกว่ากลับมากลับมาเหนื่อยๆอ่ะ ก็มีคนรอลูกกับเมียรออยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาถึงได้กินกับข้าวเมียฝีมือเมียอย่างเงี้ย มันแกบอกว่านั่นน่ะคือสิ่งที่แกต้องการแล้วในชีวิต อย่างวันหยุดนะคะ อย่างวันหยุดช่วงหน้าร้อนช่วงอะไรอย่างเงี้ย หลังบ้านน่ะ แกก็ทำอะไรของแกไปแต่งสวนกุ้งก็ปลูกผักกุ้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาใช้ชีวิตนะ คุณผู้ชมหลังบ้านนะ สมถะมากทั้งคู่เลย เขาก็เลยอยู่ด้วยกันได้ เนี่ย เอ่อ ที่โพสต์มาทั้งหมดเนี่ย เอ่อ ที่ทำวิดีโอทั้งหมดเนี่ยนะคะ ป้าไก่อะจะไปบอกให้กุ้งอะว่า เอ่อ ช่วยลงคลิปให้นี้ คลิปเนี้ยที่ช่องกุ้งให้หน่อย แต่ว่ามีเงื่อนไขว่ากุ้งห้ามเช็คนะ ห้ามตัด แล้วก็ห้ามดูก่อน ส่งให้ปุ๊บเนี่ย จะให้โพสต์ลง แล้วก็มาดูพร้อมกัน เพราะว่าบอกนางเลยว่า เนี่ยจะ จะเผาหลังบ้าน แต่ที่ทำน่ะเพราะเอ็นดูนะคะ แล้วก็แบบมันมันมีความน่าเอ็นดูอ่ะ บอกไม่ถูกก็เลยอยากจะแชร์เรื่องพวกนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอะค่ะว่ากุ้งของเรานะคะ เป็นยังไง หน้าบ้านนะคะ นางเป็นผู้หญิงแกร่ง working woman ทุกอย่าง เหมือนที่เราเห็น แต่หลังบ้านนะ เขาจะมีความน่ารักมุ้งมิ้งของเขาแบบนี้ อะไรที่แบบอะไรที่เราคาดไม่ถึงอะ กุ้งอะมีอะไรหลายอย่างเลยนะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่พี่ไก่อะไม่ได้ คือทุกคนคงรู้เนาะที่ทำอะ เพราะเอ็นดูนะเนี่ย แบบเอ็นดูอะ เลยอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้เอ็นดูนางไปด้วยกัน ไม่มีเฟกไม่มีอะไรใดๆนะคะ ขอนางไว้แล้วว่า แน่จริงอะ ให้ลงให้ลงคลิปนี้แล้วดูไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมหลังจากที่โพสต์ลงแล้ว คอยดูกันนะคะ ถ้าเกิดเห็นป้าไก่ คลิปนี้แสดงว่า นางกล้าเว้ย <laughs> เอาเป็นว่า ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะ ป้าไก่เป็นคนไม่เก่ง แต่ก็คือทุกอย่างที่ทำอะทำเท่าเท่าที่ทำได้แล้วก็แบบมันมาจากใจทั้งหมดอะ ดูดูหน่อยละกัน วันนี้อาจจะดูป้าไก่ไม่ได้อะไรแล้ว อ้วนหนึ่ง สองไม่สวย <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ทนทนดูกันหน่อยเนาะ แต่สิ่งที่อยากให้ดูคือ เรามาดูความความน่าเอ็นดูของกุ้ง <laughs> บ๊ายบายนะทุกคน ก็ยังไงยังไงก็ค่อยมาคุยกันอีกที มาเม้นดูนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรถามป้าไก่มาได้ เดี๋ยวป้าไก่จะตอบให้ทั้งหมดเลย รับรองกุ้งไปไหนไม่รอด <laughs> เสร็จป้าไก่ บ๊ายบายค่ะทุกคน เสร็จป้าไก่
เกลียดเสียงหัวเราะป้าไก่มาก
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เขาบอกว่าแกงเพราะความเอ็นดูนะคะ เอ็นดูมาก นี่คุณจะบอกว่ากุ้งก็เพิ่งมาเปิดพร้อมกับทุกๆคนนะ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยไม่คิดป้าไก่พูดเก่งขนาดนี้ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่าเราเคยบอกให้นางอะทำ YouTube นะคะ เกี่ยวกับการทำอาหารแล้วนางบอกว่า นางไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ นางไม่กล้าให้แบบว่าทุกคนแบบต้องมานั่งพูดต่อหน้ากล้องอะไรเงี้ยนางอาย แต่เนี่ยดูจากการพูดแล้ว คุณป้าไม่มีสคริปต์เลยค่ะ คุณป้าแบบจัดเต็มมากแล้วแบบเนี่ยนะแล้วดูแล้วดูภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายคือแบบ มันไส้อะทำหน้าแบบ เดี๋ยวเจอกันค่ะป้าไก่นะคะ คลิปนี้นะคะกุ้งก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ทำจุดประสงค์ของป้าเรียบร้อยแล้วก็คือโพสต์คลิปแล้วก็ฟังพร้อมกับทุกๆคนเนาะก็อ่าหลายๆคนอาจจะรู้เบื้องหลังบ้างอะไรบ้าง แต่ดูแล้วมีต้องมีรอบหน้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวกุ้งเอาคืนป้าไก่แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ